เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่ดอกแรกแหกมานพี่น้องนี่
ดอกแรกแหก
ดอกแรกแหกมานจ้าพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ งามอยู่ได้พี่น้องนี่ ดอกแรกแหกมานโอ้ยนี่ ขอเก็บก่อนพี่น้อง นี่ มันมันบ่อยากอันดับอะไรเนาะ เก็บก่อนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ มัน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 อยู่จ้ะเห็ดไม่เห็นอยู่ว่าพี่น้อง นี่ ตัวนี้บักใหญ่คักนี่ พวมแตกเหิบก็มีนี่ ตัวนี้เป็นเห็ดอ่าดังงัวบ้านข่อยเอิ้นเห็ดดังงัว เห็ดดินเห็ดหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่อ๋อตัวนี้ดอกใหญ่คักนี่ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป่ากับไผไหม้หมดมันแป้นบ่อยากออกปานใด อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่นี่ดอกนี่ นี่ มันออกบ่อยากหลายปานใดไฟไหม้ป่า ใบตองมันก็เน่ามันบ่น่าสีมันสิคือใบตองคักอะลี นี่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 ดอกนี่ นี่จ้ะดอกนี่ โอ้ยแดดออกเลย นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้องดอกนี่นี่ โอ้ยมันบ่ใหญ่ปานใด มันบ่หลายจ้ะพี่น้อง มันอีกแล้วพี่น้องเห็ดไข่นี่พี่น้องนี่ มันอีกแล้วเห็ดไข่นี่ เห็ดโป่ง อ่ามีบงกือพร้อม อ่า มีบงกือพร้อมพี่น้องนี่ อ๋อนี่ บงกือบงกือโอ้ย ย่านได้บงกือ มันบ่งามนี่ เป็นเห็ดหยังเห็ดนาแลนี่ เห็ดนาแลได้มั้ยนี่ เห็ดนาแลได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้ เออ นี่ เห็ดนาแล นี่ดอกนี่ ตัวนี้มันอยากเน่าแล้ว ดอกนี้พี่น้องนี่ดอกนี้ดอกนี้ อีเริ่มเทิมเลยดอกนี้ อืม อยากเน่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้อง มันบ่อยากงามปานนี้พี่น้อง นี่ทำไม ดอกนี้พี่น้องดอกนี้ใหญ่เลยนี่ อ่าสองดอก นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่ดอกงามๆนี่พี่น้องเอ้ย ไข่มันนี่ไข่มัน มันเน่าก็มีไข่มันเราจะบ่เอาเลยทุกคน มันยังน้อยโพดปะไว้ก่อน มามื้อหน้าจึงค่อยเอา เอาเห็ดไข่นี่ เห็ดโป่งนี่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่นี่ สองดอกนี่ อืม ปิ้งป่นพี่น้อง ปิ้งป่นจ้าตัวนี้ เฮ็ดยังไง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้องแม่นบ่เฮ็ดอันน่ะ นี่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย อ้าลงเข้ามาดอนเห็ดไข่ได้มื้อนี้ นี่ นี่ดอกบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ดอกบักใหญ่งามคักนี่ สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเมื่อยได้นี่ เมื่อยแล้วหลังจากมาแต่หาเห็ดพี่น้อง เมื่อยหาเลยนี่ ได้เห็ดรวมพี่น้องเอ้ยบ่จักเห็ด เห็ดไข่นี่ มีเห็ดไข่มีเห็ดอ่านาแหล่มีเห็ดดังงัวอิหยัง มีเห็ดดินอิหยังประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มานี่บ่กล้าก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่กล้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยและอย่าลืมติดกระดิ่งให้บ่กล้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเฮ็ดไปหาอีกคักๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เป็นเป็นเห็ดไข่ตัวนี้ ไปกันเลยพี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย